สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์นะครับ ผมจากทางร้าน JKT เดี๋ยวมา รีวิวอัปเดตสินค้ากันสักคลิปหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับผมครอสตัวเข้า2ออก2ของทางร้านนะครับผมก็พร้อมส่งเรียบร้อยนะครับผม5ตัวนะครับตอนนี้มีออเดอร์ไปแล้ว1ตัวนะครับของคุณเสกสรรนะครับพอดีตอนที่ทำรีวิวอยู่เนี่ยนะครับคุณเสกสรรโอนเงินเข้ามาพอดีนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับพอดีของเพิ่งเสร็จนะผมก็ทักไปบอกว่าของเสร็จลูกค้าก็โอนเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมก็เดี๋ยวยังเหลืออีก4ตัวนะครับผม ก็ยังให้ราคาเดิมนะครับ 2,590 ลดเหลือ 2,390 บาทนะครับลูกค้าสะดวกโอนเงินผมจะส่งให้ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนเงินนะครับอยากให้ไปเก็บเงินปลายทางนะครับผมก็บวกเพิ่มอีก200นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดู body กันสักนิดหนึ่งนะครับตัวเนี้ยนะครับผมเป็น body อะคริลิกทั้งตัวเลยนะครับผมเป็นอะคริลิกทั้งตัวเลยนะครับ ก็เนื่องจากไส้ในเดิมๆเนี่ยมันจะเป็น EC 200ตัวที่กล่องเหล็กตัวดำๆนะครับทีเนี้ยมันมีแค่ in 1แล้วก็ออก2นะครับผมก็เลยอยากได้แบบเข้า2ออก2นะครับลูกค้าจะเห็นว่ามี in 2ช่องนะครับ in high กับ in low นะครับอันนี้คือเข้ามาแยกกันเลยนะครับ in high ก็เอามาจาก front หรือว่า rear ก็ได้นะครับ in low ก็คือเอามาจากชุด sub นะครับลูกค้าสามารถ control ชุด sub นะครับผม จาก pre แล้วก็จาก cross ได้เลยนะครับผมก็คือ control แยกกันได้เลยนะครับความถี่ sub กับชุดกลางแหลมนะครับผม นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยที่ลูกค้าเห็นหมองๆเป็นรอยเป็นเส้นเนี่ยอันนี้คือฟิล์มด้านนอกนะถ้าลอกออกนะครับมันก็จะเงาใสเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะ มันจะใสประมาณนี้เลย นะครับนี่เป็นหน้ากากตัวรอง top นะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันมีตำหนิเห็นไหมครับด้านบนเลข125กับ315นะครับมันมีเป็นรอยเหมือนกับ เครื่องตัดเลเซอร์ตัดมาไม่สวยนะครับผมก็เลยไม่ใส่ให้ลูกค้าไปนะครับตัวนี้นะก็คือตีเป็นงานเสียคือถ้าออกจากร้านนะครับผมถ้าไม่เนี้ยบผมไม่ให้ออกไปจากร้านนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น cross หรือ pre นะครับผมมีประกันดูแลให้หลังการขายตลอดใช้งานนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานเนี่ย สบายหายห่วงนะครับผมไม่ต้องซีเรียสหลังจากปีนี้นะครับผมลูกค้าไม่มีใบรับประกันก็คือส่งกลับมาได้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยต้องมีใบรับประกันนะตอนนี้ผมยกเว้นให้เลยนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวว่าอย่าไปฉีกสติกเกอร์ ของผมออกนะครับที่ผมแปะไว้บนเครื่องนี้ตัว cross ผมเพิ่งเสร็จนะผมยังไม่ได้แปะสติกเกอร์นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ cross ตัวนี้นะครับผมเข้า2ออก2นะสามารถเล่นแยกอิสระได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น sub หรือว่ากลางแหลม control ได้ทั้งความถี่ที่ pre แล้วก็ความถี่ที่ cross นะครับผม ลูกค้าที่อยากได้เบสนุ่มๆลอยๆหนักๆแน่นๆหรือว่าแข็งแน่นจุกหรือว่าอยากได้แนวประมาณไหนนะครับผมสอบถามมาได้เลยตัวนี้นะครับผมไม่ผิดหวังนะครับผมอ่ะโอเคขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมครอสเข้า2ออก2ราคา 2,390 นะครับโอนเงินผมส่งให้ฟรีปลายทางบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ 084-964-4001 นะครับ 084-964-4001 นะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากๆครับช่างเจมส์จากทางร้าน JKT สวัสดีครับ